ทุกครั้งที่เธอมาที่นี่อาราธนาพระคุณเจ้าแสดงธรรมต้องให้ได้แบบนี้เลย เข้าใจเปล่าไม่ยากหรอก เพราะว่าถ้าเธอตั้งใจทำ
หมายถึงเสียงต้องเพราะแบบนี้เลยเหรอคะ
อะไรนะ
อัดไหมอัดไหมอัดเลยอัดเลยช่วยกันอัด
เสียงต้องเพราะแบบนี้เลยเหรอคะ
ต้องแบบนี้เลย
อัดเลย
ต้องแบบนี้เลยเหรอคะ
คนเดียวสู้ไม่ไหว
แบบนี้เธอทำได้
ไม่ใช่ไปอัดนะเขาแน่
อัดเสียง อัดเสียง
ได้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 
มีคนคิดว่าไปรวมอัดกันแล้วนะ
เพราะว่าถ้าเธอทำงี้นะเทวดาเขาจะรู้สึกว่า พวกเธอเคารพในธรรมมากเลย เนี่ยพระพรหมเนี่ยท่านเนี่ยเสด็จลงมาแล้วก็มากราบมาอ้อนวอนมาขอให้พระพุทธองค์เนี่ยได้โปรดแสดงธรรมด้วยการแบบว่าเหมือนกับ กันออกมาจากใจ ว่าพระพุทธองค์ได้โปรดเมตตาเถิดนี่เธอต้องให้ได้ อย่างนี้เลยนะ เราจะศักดิ์สิทธิ์มาก พระเองก็จะรู้สึกว่าธรรมะเป็นของมีค่า เป็นของสูงของที่แบบว่าประเสริฐเทวดาจะมาร่วมกันคนฟังก็จะเกิดบุญกุศล เข้าใจเปล่าเธอ เวลาปฏิบัติธรรมใช่ไหม เธอก็อาจจะนิมนต์พระคุณเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งตกลงไว้ก่อนว่าเดี๋ยววันนี้พระคุณเจ้า ได้โปรดแสดงธรรมเพื่อให้ ได้สติปัญญาหน่อยหนึ่งแล้วเธอก็ นี่เลย
ร้องเลยเริ่ม
ร้องเพลงเลย
บทนี้เลย ต้องไปซ้อม
ฝึกเด็ซ้อม
ต้องไปซ้อมก่อน
เป็นคอรัสก็ได้
ซ้อมกันเป็นทีม
คอรัส ได้ค่ะ
ซ้อมกันเป็นทีม
ใช่เข้าใจเปล่า
มาเป็นทีม
แล้วเธอที่นี่นะ จะเป็นอะไรที่ขอบอกเลยว่า ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วนะ เดี๋ยวจัดห้องมีพระเทศนาธรรม คนมาคนไปเนี่ย เวลานี้พระคุณเจ้าจากวัดนั้นวัดนี้จะแสดงธรรมเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่เปล่าแล้วเธอก็
ร้อง
เตรียมเลยหอม
อาราธน
เลย
ร้องหอมร้อง
าใช่แล้ว
ต้องซ้อมต้องฝึกแล้ว
ต้องซ้อมก่อนเดี๋ยวหนูต้องฝึกลูกคอก่อน
เธอต้องอยู่แถวนี้แหละเธอไปไหนไม่ได้หรอก
หนูว่าหนูร้องได้
เข้าใจป่ะ
หนูจะกลับไปร้อง
ใช่ต้องทำให้ได้แล้วก็นี่จุดธูปบอก ขอพรจาก มหาพรหมชื่อว่าพระสหัมบดีพรหม
ค่ะสหสหัมพันบดี
เธอไปดูประวัติเขาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีปัญญานะ ถ้าเขาไม่สนใจนะป่านนี้เราก็บื้อเหมือนเดิม เพราะเราไม่รู้ไง พระเจ้าก็ ไม่มีคนอาราธนาเขาก็ไม่แสดงธรรม เราคนมีอาราธนาเขาก็แสดงธรรมไงเธออยากรู้เหมือนเธอเสนอหน้ามาหาฉันเนี่ย ใช่เปล่า
เสนอนะ
แสดงว่าบุญสัมพันธ์ค่ะ
ใช่ เอาเธอเสนอหน้ามาไงเราก็เลยสนองเธอไง เข้าใจป่ะอธิบายด้วยความแบบว่า จริงใจเต็มใจเพราะเธอสนใจไงแล้วเธอฟังไปเกาหัวเกาหูไปบ๊ายบายแล้วเธอมันตามัน ใช้ได้อันนี้แหละเคารพในธรรม และจริงๆเนี่ย มันก็จะต้องมีสองเวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยคือฟัง อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือสนทนาธรรม อย่างเราเนี่ยมันทั้งฟังด้วยใช่ไหมและสนทนาไปด้วยข้อที่มันติดในใจใช่ไหมเธอถามเราก็จะตอบเธอ เธอก็จะเหมือนกับว่าเอ้ยไม่ได้ยัดเยียดนะเว้ยใช่ไหมมันมีการเช็คก่อนว่าข้อมูลคุณจริงหรือเปล่ามีที่มาที่ไปอย่างไรใช่ป่ะแล้วเธอถึงยอมรับไงเธอถึงแบบว่าโอเคไม่เบื่อหน่ายไม่งั้นนะฟังธรรมเบื่อจะตาย อนุโมทนากับพวกเธอด้วย
สาธุ
ฉันเป็นนักพูดนะเว้ย โอเคป่ะ ใช่ได้ ดีใจที่พวกเธอสนใจ และถ้าเธอบรรลุธรรมฉันจะยิ่งมีความสุขใจว่าโอ้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าช่างประเสริฐทำให้คน ออกจากวัฏสงสาร เข้าใจยัง เป็นความหวังเธอต้องดูแลที่นี่ให้ดีที่สุดนะบ้านเธออยู่แถวไหน
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพค่ะ
แล้วเธอเสด็จมายังไง เอารถมาเหรอ
รถตู้ค่ะรถตู้ค่ะ
รถตู้
มาทุกกี่วัน
มาหนูมาทุกวันพระค่ะวันพระใหญ่ค่ะ
15 ค่ำเหรอ
รอบที่แล้ว
หมายถึงว่า วันสำคัญ
วันพระที่เป็นเทศกาลใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เด้มันห่างเกินไปนี่ปีนึงมีแค่3 อันเอง พยายามที่จะแบบว่า มาบ่อยๆหน่อย ไม่รู้แหละเธอมาทำกิจกรรมนี้ให้ได้แล้วกัน
7 วันค่ะ7 วันรับปากแล้ว
7 วันต้องเข้าก่อน
เราต้องฝึกบทสวด
7 วันแล้วก็
แล้วก็
ด้วย
อย่างน้อยๆเนี่ยไม่รู้แหละเดือนหนึ่งต้องมาให้ได้2
ฝึกร้องเพลงค่ะ
ครั้ง เธอเข้าใจไหมย้อนกลับมา เรื่องบารมีพวกเธอไม่เต็มนะ เธอก็บรรลุธรรมไม่ได้นะ งงแล้วเดี๋ยวนั่งสมาธิไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าบารมีไม่เต็ม เข้าใจเปล่าเธอก็ถามว่าบารมีมีอะไรบ้างทานบารมีศีลเนกขัมมะ ปัญญาขันติวิริยะ สัจจะ อธิษฐานเมตตาอุเบกขา10 ข้อนี้เธอทำเต็มนะเอาคะแนนไปเลย
บารมี
ทานเนี่ย
ต้องเข้า
เธอก็จะต้องให้ธรรมทานเธอจะ direct หรือ indirect ก็ได้ แต่ถ้าเธอฟังนะถ้าเธอเข้าใจนะเธอไปอธิบายต่อได้เลย เธอก็ถือว่าฉันฟังมาข้อมูลเช็คก่อนนะ ไม่ไปเชื่อฉันอย่างเดียว เข้าใจไหมเธอไปเช็คก่อนเฮ้ยมันตรงมันใช้ได้เขาเข้าใจได้เธอก็ไปให้คนอื่น ถ้าเธอให้โดยตรงไม่ได้เธอก็นิมนต์พระองค์พระสงฆ์องค์พระเจ้ามาใช่ปะเทศนา อันนี้ก็ถือเป็นธรรมทาน และในที่สุดทานทั้งหลายที่มีอยู่เธอก็ทำได้ไม่ว่าจะเป็น อภัยทาน เลิกโกรธคุณได้แล้วนะยังโกรธอยู่เปล่า ไม่กล้าตอบ
ค่ะ ดีค่ะดีค่ะ
ไปถอนออก
ไปถอน
ถอนไม่ถอน
ถอนค่ะ
ถอนค่ะ
ถอนใช้ได้
ขอโทษ
ถอนไปเลยบอกว่าชาติที่แล้วฉันทำเธอไว้เยอะกว่านี้ชาตินี้ เลิกกันแล้วกันอย่าไปโกรธมันเลยเสียเวลา
อืม
ใช่ปะ มันมีทานอะไรที่เราทำได้ พยายามทำให้ได้มากที่สุด แล้วก็ศีลเธอก็เริ่มบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เนคขมะก็คือการออกมาบวชไง
อ๋อนี่ค่ะ
เข้าใจเปล่าออกจากเรือน ไม่ใช่ออกมาแล้วคิดถึงบ้านนะ เธอต้องทำตัวเหมือนพระเลยถึงจะออกมา5 วัน 7 วัน ฉันตายจากการเป็นปุถุชนแล้วฉันตายจากการเป็นมนุษย์แล้ว ฉันตัด ไม่มีใครทั้งสิ้น ใจฉันเป็นพระแล้วนี่เข้าใจป่ะ และปัญญาเธอก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ขันติก็ต้องอดกลั้นอดทน ไม่ใช่ร้อนหน่อยไม่เอาละ
อันนั้นอะ ตัวคีย์
หิวหิวหิวหน่อยก็ไม่ไหวแล้ว
หิว
ไม่ได้เธอต้องอดกลั้นอดทนในกติกาที่เวลา ที่เธอตกลงไว้ไงเข้าใจเปล่า เธอต้องบอกว่าโอเค วิริยะก็คือเอากิเลสออกให้ได้มากที่สุด ความเพียรในการเอากิเลสออกใช่ป่ะหาว่ามันยังมีอะไรอยู่ยังมีอะไรค้างยังไม่ออกก็เอาออกให้หมดเข้าใจเปล่า สัจจะก็คือ สิ่งที่เธอจะต้องยึดว่า ฉันมาครั้งนี้ฉันจะต้องปฏิบัติตัวตามกฎกติกา มีไม่นั่งปัด ให้เป็นเวลา เข้าใจเปล่าพอบอกว่าให้เป็นเวลาหายใจได้เลยใช่ไหม ให้ เข้าใจเปล่าเธอโอเคฉันจะดูแค่นี้เมื่อนี้อย่างนี้ใช่ไหม สัจจะอธิษฐานเธอทำอะไรในความดีเธอก็อธิษฐานไปด้วย ขอให้ ได้เข้าถึงธรรมบรรลุธรรมขอให้ได้ รู้แจ้งเห็นจริงขอให้บุญนี้ทำให้ว่าไปความดีเนี่ยอธิษฐานได้หมด เมตตา นี่เมตตา เธอก็ต้องมีความปรารถนาดีกับทุกคน เข้าใจเปล่าอย่าเฉพาะพวกเราเราเลยไม่เมตตาไม่ใช่พวกเราเราก็เลยไม่มีเมตตาไม่ได้เธอต้อง เป็นเหมือนพระอาทิตย์ ที่ส่งแสงมาไม่รังเกียจกองขยะ เข้าใจป่ะ และไม่รังเกียจว่าเขาอะตกต่ำแสงนี้ก็เป็นแสงแห่งความปรารถนาดีว่า ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายพ้นจากทุกข์ นอกจากจะมีเมตตาแล้ว ต้องมีกรุณาด้วย เช่น ฉันอยากให้เธอได้ดีมีความสุข แต่ฉันไม่ช่วยอะไรเธอเลย มันก็ไม่มีการออกแรงไง ก็ออกบ้างเท่าที่มันควรจะ ทำได้ พระพุทธเจ้านี่ มีความเป็นพรหมมากเลยเมตตาคืออยากให้คนเนี่ยนะมีความสุขความดีใช่ไหม แต่ยังมีพระมหากรุณาธิคุณอีกเดินไปตามหมู่บ้านเนี่ย เธอคิดดูเดินเธอเดินไหวป่ะเนี่ย เดินไป <laughs> เอ้า คิดแล้วก็ไม่ไหวใช่ไหม เขาไม่รู้จักกับเราด้วยนะแล้วแต่งตัวแบบเนี้ย จะให้เข้าว่าก็ไม่รู้ แล้วเขาก็มีศาสนาของเขาอยู่ แล้วชาวบ้านก็ไม่เข้าใจอีกข้าวก็ไม่มีกิน ไม่ใช่เอาหม้อเอา หายไปด้วยไม่มีเลยใครให้ก็ให้ไม่ให้ก็ อดไป นี่ ฝ่าฟันจากเมืองนี้ไปเมืองนั้นจากบ้านนั้นไปบ้านนี้ เห็นป่ะพระเจ้าเดินแม้แต่มาเมืองไทยนะเว้ย มีรอยพระบาทอยู่เข้าใจเปล่าแสดงว่าเมืองไทยก็มา เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ดูว่าใครเหมาะสมควรจะได้รับ และไปเผยแผ่ เหนื่อยยากลำบาก ถูกคนกลั่นแกล้งรังแก ถูกคนใส่ร้ายใส่ความถูกคนทำร้าย แต่ว่าไม่ย่อท้อเพราะว่าเราต้องการที่จะให้เขารู้ธรรม ถ้าเธอไปคุยพระเจ้านะ ถ้าตาแป๋วอย่างนี้นะท่านไม่นอน
ท่านพูดตลอด ท่านเทศตลอด
เพราะว่า ต้องการให้เธอบรรลุธรรมเลย เขาไม่มีกักไว้หรอก ไม่มีบอกอย่าเพิ่งไปไปอยู่ ไม่ได้ เขาจะต้องทำให้เธอบรรลุธรรมให้ได้เร็วที่สุด ไม่งั้นน่ะงานใหญ่ก็คือทุกเช้านะส่องก่อน โอ้ย คนที่มีแววจะบรรลุธรรมนะไปเลย แล้วงานการไม่ทำนะ เพราะเป็นงานใหญ่ไงเพราะเธอคิดดูนะ คนบนโลกมันเยอะไหม
เยอะ
และสาวกก็เยอะใช่ไหม ทิ้งหมดเลย แล้วไปดูสามเณรคนเดียว เธอก็ต้องถามว่าทำไมอ่ะทิ้งคนต้องเยอะ เพราะอะไรรู้เปล่า ถ้าสามเณรนี่หลุดไปนะสามเณรจะเวียนว่ายตายเกิดอีกเป็นล้านล้านชาติ ถ้าชาติละหนึ่งคนก็คือล้านล้านคน เพราะฉะนั้น คนเนี้ยมีโอกาสจะบรรลุธรรมแล้ว ไม่เอาต้องไปเลย เข้าใจยัง มนุษย์บนโลกใบนี้มันแค่ 7,000 ล้านคนเอง แต่เธอเวียนว่ายมาไม่รู้กี่ ล้าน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 ชาติ เพราะนั้นถ้าเธอ นึกแล้ว
ท้อแท้
ไม่ต้องท้อแท้เธอมาไกลแล้ว ใจเปล่า
ใกล้แล้วเราเป็นวัวที่กำลังจะใกล้พ้นน้ำแล้วเจ๊
ใช่ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่ามีแววนะว่าจะบรรลุธรรมนะ เขาจะเค้นเธอเลย ยอมที่จะแบบว่าเสียเวลากับเธออย่าง จริงจัง และก็เพื่อให้เธอบรรลุธรรมเหมือนกับไปโปรด พระอัญญาโกณฑัญญะใช่ไหม อัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอเธอเคยได้ยินหรือเปล่า นั่นแสดงว่า มีความสำคัญมากคนคนหนึ่งที่จะบรรลุธรรม เพราะนั้นเธอก็จะต้องเป็นผู้มีความกรุณาด้วย ถ้าเท้ามาถามเธอเรื่องธรรมะที่เธอรู้เธอห้ามเบื่อหน่ายนะ ไม่เอาละ จะนอนละ ไม่ได้ เธอจะต้องแบบว่าเขาถ้าไม่รู้เนี่ยนี่ขนาดนี้หลวงพ่อยังไม่คุยกับท่านเลย <laughs> เข้าใจเปล่า ปกติต้องคาบใช่ไหม ไม่คาบแหละ เพราะว่าพวกเธอกำลังจะเข้าใจธรรมะ และท่านก็มีบารมีสูงด้วยท่านชื่อปารมีมหาบารมี เข้าใจเปล่า ท่านมีเมตตาอยู่แล้ว แล้วท่านก็มีปัญญาด้วยท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้า เนี่ยเขาไม่ธรรมดาหรอก เขาก็เลยรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ไงถ้าเป็นพระองค์อื่นนะเขาก็ไล่หลวงพ่อไปแล้วใครก็ไม่รู้เอง นั่งอยู่ในนี้ได้ไงวะเข้าใจเปล่าอันนี้ ความที่ท่านน่ะ ไม่งั้นบารมีไม่เยอะมากมายขนาดนี้หรอก เพราะนั้นเนี่ยเธอก็จะต้องอธิบายแล้วเธอต้องมีปัญญาด้วยนะเธอจะไปข้ามขั้นตอนนะ เธอเรียนหนังสือนะ